ม้ศาลจะวินิจฉัยว่าพฤติการเหล่านี้ล้มล้างแต่ตอนนั้นเขารู้หรือยังว่าเขาล้มล้าง
ล้มล้าง
แม้มีห้าอย่างก็ตามเนี่ยแต่อย่างแรกเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งอาจจะหนักหนาที่สุด
อาจารย์ยุทธพรมันเหมาเข่งเลยได้ไหมสี่สิบสี่คนจากพรรคก้าวไกลสภาสมัยชุดที่แล้วไปยื่นแก้ไขหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ คือถ้าให้ความเป็นธรรมผมคิดว่าต้องพิจารณาจากพฤติการนะครับคือในเรื่องนี้เนี่ยมันมีสองส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเสนอกฎหมายแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับกับอันที่สองก็คือเรื่องการดำเนินกิจกรรมการรณรงค์การหาเสียงนะซึ่งอันนั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งคราวนี้ในคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ออกมาเนี่ยปรากฏว่าในพฤติกรรมต่างๆเนี่ยนะครับมีลักษณะของการเขียนที่ปะปนกันไปหมดไม่ได้แยกส่วนที่ชัดเจนนะครับเว้นแต่เสียว่าเราจะไปแกะจากคำวินิจฉัยออกมาแต่ในคำวินิจฉัยเนี่ยพยายามที่จะกล่าวถึงองค์รวมทั้งหมดว่าเมื่อดูพฤติกรรมดูการเสนอกฎหมายดูกิจกรรมการหาเสียงดูเรื่องการไปประกันตัวอะไรทั้งหมดเนี่ยถือว่าเข้าข่ายมาตรา สี่สิบเก้า คือล้มล้างการปกครองนะแต่ว่าถ้าเราพิจารณาในแง่ของการที่จะเอาผิดบุคคลเนี่ยมันไม่เหมือนกับคดีในศาลรัฐธรรมนูญนะครับคดีที่จะเอาผิดบุคคลนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องแยกรายละเอียดอย่างเช่นในกรณีนี้ถ้ามีการเอาสารตั้งต้นจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยไปร้องก็อาจจะต้องมีการพิจารณาเป็นรายคนคนนี้เป็นคนเสนอร่างกฎหมายคนนี้เป็นคนเสนอในประเด็นนี้เป็นการเสนอแนะแบบนั้นหรือคนนี้ไม่รู้เรื่องเลยแค่บอกว่าเป็นสมาชิกสส
หนึ่งในสสไปลงชื่อ
แล้วก็ไปลงชื่อเพื่อให้มันครบตามจำนวนรัฐธรรมนูญกำหนดในเรื่องการเสนอกฎหมายนะหรือบางคนก็ลงเพราะนี่คือนโยบายของพรรคแนวทางพรรคก็สนับสนุนไปหรือมันก็มีรายละเอียดพฤติกรรมที่ต่างกันเพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นธรรมที่สุดเนี่ยคงจะต้องมีการไปสืบสวนสอบสวนวินิจฉัยแล้วก็แยกบรรดายบุคคล
ครับ
นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องนี้จริงๆแล้วมันก็ยังพิจารณาได้เป็นสองอย่างนะครับหนึ่งก็คืออาจจะบอกว่าเป็นศาลตั้งต้นศาลรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับว่าพฤติกรรมการกระทำเหล่านี้ถือเป็นการล้มล้างเพราะนั้นเอาไปร้องต่อได้เลยกับอีกแนวหนึ่งเนี่ยถ้าเรามาพิจารณาอย่างให้ความเป็นธรรมณวันที่เขาดำเนินการเนี่ยมันยังไม่มีใครชี้นะครับว่าพฤติการเหล่านี้คือพฤติการที่เป็นการล้มล้าง แต่ถ้าชี้แล้วแล้วมันมีการกระทำต่อเนื่องเนี่ยอันนี้ผิดแน่นอนนะแต่ว่าอันนี้เมื่อชี้แล้วแล้วเขาหยุดการกระทำ นะมันก็อาจจะไม่เป็นธรรมนะที่จะไปเอาความผิดเขาแล้วอย่าลืมว่าในเรื่องนี้เคยมีคนไปร้องปปชแล้วนะครับตั้งแต่ตอนมีการเสนอแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองปปชตอบมาว่าหนึ่งก็คือเรื่องนี้ยังไม่มีการบรรจุวาระกฎหมายเพราะฉะนั้นกฎหมายยังไม่มีผลบังคับนะครับกับสองก็คือว่าไม่มีบทบัญญัติรัฐธรรมนูญหรือข้อบังคับการประชุมสภาที่ให้เอาผิดคนที่เสนอร่างกฎหมาย
อืม
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสิ่งที่เคยมีการไปร้องแล้วตอนที่เสนอกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยถ้าเป็นธรรมมันก็ต้องพิจารณาตรงนี้ด้วยว่าการที่เราบอกว่าแม้ศาลจะวินิจฉัยว่าพฤติการเหล่านี้ล้มล้างแต่ตอนนั้นเขารู้หรือยังว่าเขาล้มล้าง
ล้มล้าง
หรือเขาคิดว่าการเสนอกฎหมายมันก็เป็นสิ่งที่ดำเนินการตามกระบวนการในสภาแล้วก็มันมีกลไกในการตรวจสอบความชอบด้วยรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะและมีกลไกในการที่จะตรวจสอบอยู่แล้วว่ากฎหมายที่เสนอเนี่ยขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่นะทั้งในช่วงการพิจารณาได้และในช่วงที่กฎหมายบังคับใช้แล้วก็ทำได้ทั้งสอง
รวมถึงคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ระบุถึงการเสนอแก้กฎหมายอย่างเดียวแต่ท่านมองเป็นแพ็กเกจอะมองเป็นองค์ประกอบว่าทั้งหมดเนี้ยมันนำไปสู่การล้มล้าง
ใช่ เป็นภาพใหญ่ๆ ครับ
ทีนี้ใน สี่สิบสี่ คนเนี่ยบางคนก็อาจจะ มีพฤติกรรมไม่เหมือนกันบางคนแค่เสนอร่าง
ใช่ ครับ
ลงชื่อ
อ่า
บางคนอาจจะมีลงชื่อด้วยไปเป็นนายประกันด้วยไปเคลื่อนไหวทางการเมืองด้วย
ใช่ ครับ
ไปแสดงความคิดเห็นผ่าน Facebook ด้วยสมมติเนี่ยนะ
อ่าหรือบางคนเป็นต้นคิดในการที่จะร่างกฎหมายนี้เป็นคนเสนอว่าต้องร่างแบบนี้แบบนั้นใส่บทบัญญัติแบบไหนอะไรยังไง
แต่คำวินิจฉัยคราวที่แล้วเนี่ยมันมันเป็นเรื่องที่คุณพิธาเป็นผู้ถูกร้องที่หนึ่งพรรคก้าวไกลเป็นผู้ถูกร้องที่สองมันก็จะวินิจฉัยในนามของความเป็นพรรค
ครับ ครับ ในภาพรวมใหญ่
แต่ถ้าจะลงในส่วนบุคคลเนี่ยมันต้องดูรายละเอียด
คงต้องลงรายละเอียด
ซึ่งอันนี้อาจารย์สมชัยสอดคล้องกับท่านเลขาปปชนะท่านนิวัฒน์ชัยบอกว่าเหมาเข่งไม่ได้เหมือนกันต้องดูต้องดูพฤติกรรมรายบุคคลเหมือนกัน
อ่าใช่ครับคือถ้าเราถอดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเราเห็นว่าสิ่งที่ประกอบกันเป็นคำวินิจฉัยสุดท้ายที่บอกว่าล้มล้างการปกครองนั้นเนี่ยประกอบด้วยห้าส่วนใหญ่ๆนะครับผมลองไล่ดูนะหนึ่งก็คือคุณเสนอกฎหมายนะครับซึ่งสาระสำคัญของการเสนอกฎหมายดังกล่าวเนี่ยมีหลายเรื่องหลายประเด็นที่เป็นการทำให้เกิดสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นคลอนแคลนนะครับนี่คืออย่างที่หนึ่งเสนอกฎหมาย สองก็คือเรื่องของการเสนอเป็นนโยบายของพรรคการเมืองและก็ยังเสนออย่างต่อเนื่องใช้ประโยคนี้นะฮะ อันที่สามคือไปร่วมรณรงค์ร่วมชุมนุมทางการเมืองนะครับคือบางคนไปอันที่สี่ก็คือเรื่องของการที่ว่าไปเป็นนายประกันให้กับผู้ต้องคดีซึ่งก็คือแค่บางคนเหมือนกัน และอันที่ห้าก็คือเรื่องของการแสดงความเห็นต่อที่สาธารณะนะซึ่งอาจจะเป็นเวทีพิปรายจะเป็นใน Facebook จะเป็นทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆอันนั้นก็คือห้าอย่างประกอบกัน ตอนนี้ตรรกะในการคิดคือว่ามันต้องห้าอย่างประกอบกันถึงผิดใช่ไหมฮะหรือถ้าคุณเป็นหนึ่งในห้าอย่างนั้นคุณก็ผิดด้วยนี่คือวิธีการคิดสองอย่างถูกไหมนะฮะถ้าคิดว่าห้าอย่างประกอบกันแล้วผิดเนี่ยใคร ข้อหนึ่งติ๊ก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 ครบหมดอ่ะอันนี้แน่นอนใช่ไหมตัวอย่างแบบนี้นะแต่ถ้าติ๊กไปอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ทำอันนี้ไม่ได้ทำก็อาจจะหลุดได้นี่คือวิธีการคิดแบบที่หนึ่งคือถ้าหากว่าต้องครบห้าอย่างจึงถือว่าผิดนะครับเข้าไปติ๊กดูดูเป็นรายคนไป
ต้องครบ ผมผมกำลังนึกภาพตามอาจารย์เพราะว่าในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าถ้าคุณไม่เป็นนายประกัน ถ้าคุณไม่เคยต้องคดีหนึ่งหนึ่งสองถ้าคุณไม่เคยเคลื่อนไหวทางการเมือง เอาแค่ร่างกฎหมายที่คุณพยายามจะเสนอเนี่ยผมว่าในมุมศาลก็มองแล้วว่าล้มล้างการปกครองเพราะมันทำให้ลดสถานะการคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ออกไปได้ใช่ไหมอาจารย์ถึงบอกว่าไม่รู้ว่าสุดท้ายปปชจะไปดูจากองค์ประกอบทั้งหมดหรือแค่เรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็อาจจะเข้าข่ายอย่างนั้นหรือเปล่า
คือก็คิดได้สองแบบไงคือถ้าบอกว่าอย่างใดอย่างหนึ่งในห้าอย่างถือว่าผิดทำแล้วก็ถือว่าผิดแล้วมันก็เรียกว่าอาจจะโดนขอบเขตที่กว้างขวางขึ้นแต่ถ้าบอกว่าต้องครบห้าอย่างจึงผิดเนี่ยก็เป็นอีกแบบหนึ่งก็จะเหลือคนเพียงไม่เท่าไหร่นะครับนี่คือแบบที่สองแต่ตอนนี้ในห้าอย่างจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าอย่างที่สำคัญที่สุดคือการเสนอกฎหมายนะครับการเสนอกฎหมายเนี่ยอาจจะเป็นใจความหลักเลยล่ะเพราะว่า อยู่ในจุดคำเริ่มต้นของคำวินิจฉัยแล้วก็กล่าวบรรยายมาในรายละเอียดมากพอสมควรนะครับส่วนอื่นๆเป็นตัวเสริมแค่นั้นเองเสริมเข้ามาเช่นก็ยังปรากฏนโยบายอย่างต่อเนื่องเช่นมีบางคนก็ยังไปร่วมชุมนุมทางการเมืองเช่นมีบางคนอาจจะไปเป็นนายประกัน
ติดสติ๊กเกอร์บนเวที
อะไรประมาณแบบนั้นนะฮะอันนั้นคือรณรงค์ไปช่วยแสดงความคิดเห็นต่างๆซึ่งอันนั้นคือเหมือนกับว่าถ้าดูน้ำหนักของคำวินิจฉัยทั้งหมดเนี่ยน้ำหนักก้อนใหญ่ส่วนใหญ่อยู่ที่เรื่องของการเสนอกฎหมายซึ่งศาลแตกแยกย่อยเลยครับว่าในประเด็นของการเสนอกฎหมายนั้นเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างนะที่รู้สึกว่าเป็นเหมือนกับว่าเออจะทำให้สถานะของพระมหากษัตริย์นั้นคลอนแคลนลงยกตัวอย่างเช่นอาจจะบอกว่าให้แยกในเรื่องนี้เนี่ยออกเป็นคดีความมั่นคงกลุ่มหนึ่งแล้วก็คดีเกี่ยวกับสถาบันเนี่ยเป็นคดีอีกกลุ่มหนึ่งคนละกลุ่มกันหรือให้มีเรื่องของการที่สามารถที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้ถ้าหากว่าไม่เป็นจริงนะก็ถือว่าไม่หมิ่นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือให้สำนักพระราชวังนะมาเป็นผู้ที่ร้องทุกข์กล่าวโทษเองอะไรทำนองแบบนี้นี่คือศาลจะอธิบายค่อนข้างจะเยอะในกลุ่มนี้ดังนั้นถ้ามองในในเชิงของเจตนาแล้วเนี่ยผมคิดว่าแม้มีห้าอย่างก็ตามเนี่ยแต่อย่างแรกเนี่ยเป็นเรื่องซึ่งอาจจะหนักหนาที่สุด
น้ำหนักคืออยู่ที่ร่างกฎหมาย
อยู่ที่ร่างกฎหมาย
ทีนี้ร่างกฎหมายก็ต้องดูว่าแค่ลงชื่อเสนออย่างเดียวถือว่าเข้าแล้วไหมหรือต้องไปดูว่าใครเป็นคนต้นคิดใครเป็นคนเขียนใครเป็นคนร่างสถานะที่อยู่ในพรรคมีบทบาทในการตัดสินใจมากน้อยขนาดไหนอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าปปชหรือถ้าขึ้นไปถึงศาลฎีกาแล้วจะพิจารณาอย่างไร